ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปาขีด ดับเบิลยู เอส นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมมานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire ของผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนะครับนี่ครับกิจกรรมของวงแหวนรูนนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่นะครับผมที่เข้ามานะครับผมมาในเกมของ Free Fire เรานี่แหละนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับเพิ่ง เข้ามาในเกม Free Fire แล้วเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะครับผมซึ่งสำหรับระยะเวลาของกิจกรรมนี้นะครับผมตอนนี้ก็เหลือระยะเวลากิจกรรมประมาณสิบห้าวันสิบสี่วันนะครับผมมาสิบสี่วันนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะ ให้เรานะครับเข้ามาทำการสุ่มนะครับซึ่งในการสุ่มนะครับผมก็จะเป็นแบบสุ่มรูนเนาะนะครับก็จะมี นี่ครับก็จะมีโทเค็นรูนศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับผมนี่อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของกล่องนะครับผมเอาไว้ปรับกันได้ซึ่ง skin นะครับผมนี่ครับ นี่คือ skin นะครับผมที่ถือว่าสามารถปรับกันได้นะครับผมแล้วก็เป็น skin limited edition ด้วยนะครับนี่ครับเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็น limited edition limited edition คืออะไรครับ limited edition คือเป็นของรางวัล rare นั่นเองนะครับผมมาเป็น skin rare นั่นเอง นะครับผมนี่ครับโดยการที่ให้เรานะครับผมสามารถสุ่มนะครับผมแล้วก็สามารถลุ้นรับได้เลยนะครับผมหรือว่า สะสม rune นะครับผมเพื่อแลกรับได้เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งถ้าเราสะสม rune ได้ครบหกสิบโทเค็นนะครับผมแล้วก็สามารถแลกได้ครบเซตเลยเอาไม่ใช่หกสิบขอไปครับแปดสิบโทเค็นนะครับแลกได้ครบเซตเลยแต่ว่าถ้าหากใครอยากได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะเสียนะครับผมอย่างละสี่สิบโทเค็นซึ่งกว่าเราจะเก็บได้ครบก็น่าจะหมด diamond เยอะอยู่นะแต่ว่าในการสุ่มหนึ่งรอบเสียแค่สิบเก้า diamond ครับแล้วก็ในการสุ่มห้ารอบนะครับเสียเจ็ดสิบเก้า diamond นั่นเองนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมผมไม่รู้เลยนะครับว่าผมจะหมดกี่ diamond นะครับผมกิจกรรมที่แล้วหรือว่ากิจกรรมก่อนหน้านี้มาผมก็หมดไปเยอะอยู่นะ สามพัน สี่พัน diamond นะครับผมก็เคยหมดมาแล้วนะครับผมกิจกรรมนี้ก็ถ้าสมมุติว่าเราตั้งเป้าว่าจะสุ่มหมดสัก สามพัน diamond ดีไหม นะครับซึ่งในการสุ่มหนึ่งรอบก็เสียเจ็ดสิบเก้า diamond นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเสียกี่ diamond กันเลยทีเดียวนะบางคนนะครับดวงดีครับ เสียไม่เยอะครับก็สามารถสุ่มได้รับเลยนะครับแต่ถ้าใครดวงไม่ดีก็จะเสียเยอะนิดนึงนะครับผมนี่ครับส่วนนี้นะครับเป็นโทเค็นนะครับผมเอาไว้ปรับแต่งได้นะครับผมมานะครับมีประโยชน์นะโทเค็นนะครับมีประโยชน์นะครับนี่ครับแลกเปลี่ยนนะครับเราสามารถไปในหน้าอัปเกรดได้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูหน้าอัปเกรดให้ดูกันนะครับห้องแลบครับแล้วก็คลิกเข้ามานะครับผมก็จะอยู่ในส่วนของชุดระดับกำนานไหม ใช่ไหม อ่ะไม่ใช่ขออภัยครับตัดเย็บนี่เหรออ่านะครับอยู่ในชุดตัดเย็บนั่นเอง นะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ เซตนี้ไหมหรือว่าเซตไหนเนี่ยไม่มั่นใจ นะครับอ่าโทเค็นรูนไม่ไม่ใช่เซตนี้ครับมันมีเยอะ นะครับมีเยอะมากนะครับโทเค็นนะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่ามีเยอะมากตอนนี้นะครับซูอีโวซูอะไรใน Free Fire นะครับมีเยอะมากอ๋ออยู่ในส่วนของเคนไหม ไม่ใช่ขออภัยด้วยนะครับไม่มั่นใจว่าอยู่ในส่วนไหนเลย นะครับมันมีจำกัดเวลาอยู่นะครับ นะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนนี้นะครับผมเราไปสุ่มกันดีกว่านะอยู่ใน Lucky Royale นะครับวงแหวนรูนนะครับผมแล้วก็อยู่บนสุดเลยอยู่ไม่ยากครับเดี๋ยวเรามาสุ่มให้ดูกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมมี diamond อยู่ที่ประมาณนะครับ สี่หมื่นหกร้อยแปดสิบ diamond มาครับรอบแรกครับไปดูกันดีกว่า นะ มาดูกันดีกว่าว่าได้ รูนอยู่นะ นี่ครับ อืมรอบแรกก็ยังดีอยู่นะครับผมก็ยังได้รูนมาสองสองสี่นะครับส่วนชิ้นส่วนผลึกคิดกันนี่ไม่ไม่เป็นไรครับสุ่มต่อครับ มาดูรอบถัดไปกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้นะครับสุ่มรัวๆครับรัวๆเลยนี่ อ่านะครับก็รูนนุ้ยรูนอ่อนหน้าอยู่นะ รูนถือว่าอ่อนหน้าอยู่นะครับไปต่อครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดข้ามเลยดีกว่าเพื่อเวลาที่รวดเร็วนะครับนะนะครับไปต่อรอบที่สี่เลยนะครับไปครับ ตอนนี้ผมมีรูนอยู่สิบห้าแล้วนะ นี่ครับ อืม เรียบร้อยเย้นี่ได้ก่อนมาหนึ่งก่อนนะครับก่อน บี พี เอส สี่ นะครับไปต่อครับรอบที่ห้าแล้วนะครับ ไม่รู้จะหมดกี่ diamond เลยทีเดียวนะครับรอบนี้ นี่ครับ อ่ารอบที่ห้าก็ได้โทเค็นมาอยู่นะครับก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะโทเค็นนะครับผมก็จะออกได้เรื่อยๆอยู่นะครับรอบที่หกครับ ขออนุญาตกดข้ามเลยดีกว่าเพื่อความรวดเร็วครับรอบที่เจ็ดครับผม อ่าไปต่อกันเลยนะครับรอบที่แปดครับที่ผมอนุญาตกดข้ามเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนะครับรอบที่แปดแล้ว อ่าไปต่อครับรอบที่เก้าครับ นี่อ่าก็เศษผลึกคิดก้างถามว่าก็ยังออกได้อยู่นะออกไม่ยากเกินไปนะครับรอบที่สิบครับผม ตอนนี้ผมหมดไปอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบ diamond แล้วนะครับสุ่มสิบรอบนะครับก็หมดไปเจ็ดร้อยเก้าสิบแล้ว นะครับนี่นะไม่เป็นไรครับไปต่อกันเลยรอบที่สิบเอ็ดนะผม ช่วงนี้ไปรัวๆครับไปรัวๆไปรัวๆเลยครับไปรัวๆเลยนะครับเฮ้ย เอา ออกมาแล้วเหรอเฮ้ย ได้มาแล้วนะครับเป็นแพทนี้นะครับแพทรูเอ็กเซเตอร์ครับผมเฮ้ย ออกมาแล้วนะครับ สุ่มไปสิบเอ็ดรอบนะครับหมดไปประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบ diamond นะผมเฮ้ยมาแล้วนะ เอา อันนี้คือแต้มอะไร เดี๋ยวดูขออนุญาตโหลดอัพโหลดแพทเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย อ่อนหน้าอยู่นะ ก็แรกที่ผมจะก็หมดเยอะกว่านี้นะครับ ตอนแรกผมคิดตั้งเป้าไว้เลยสามสี่พัน diamond เลยนะเนี่ย อ่า เฮ้ย ได้มาแล้วนะครับ นี่เซตนี้เหรอที่ผมได้มา ใช่ไหมคราวนี้ก็เหลืออีกแค่เซตหนึ่งไหม เซตนี้ผมมียัน ไม่มั่นใจนะครับ ช่วงนี้ Free Fire <laughs> คือ skin มีเยอะมากครับ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่า skin ไหนผมมีแล้ว skin ไหนไม่มีนะครับเพราะมีเยอะจริงๆ อ่าขออนุญาตสวมใส่เลยแล้วกันนะครับ นี่ได้มาแล้วครับ เฮ้ย ออกมาแล้วนะครับคราวนี้โคเคนผมมีอยู่หกสิบโคเคนนะครับ ก็สุ่มไปประมาณแปดรอบนะครับอ๋อพวกนี้ผมมีหมดแล้วนะครับ ไม่เอาแร่แล้วครับ ก็แร่พวกนี้แหละนะครับนะไหนๆผมก็มีแล้วเนาะขอสุ่มอีโวแล้วกันนะครับห้าใบ นะครับไหนๆผมก็มีรูนเหลือ มีรูนเหลือมาให้ครับ ขอสุ่ม skin ปืนไป แลกให้หมดครับแลกให้หมด โอเคครับผมปิด job กิจกรรมนี้นะครับ ไม่ถึงเก้าร้อย diamond ถือว่าปิด job ได้ไวมากกิจกรรมนี้นะครับ โอ้โห skin อย่างเท่อะครับ เท่มาก นะครับฮอนแลบนะครับ อยู่ไหนเนี่ยอ่าอยู่ในเคนบีใช่ไหม หรือเปล่า อ่าอยู่ในนี้แน่เลย selection นะครับ นี่ครับผมมีอยู่อ๋อนี่ขายอีกเซตหนึ่งนะครับขายอีกเซตหนึ่งเป็นเซตนี้นะครับนีออนขายอยู่เซตหนึ่งไม่เป็นไรครับ ขาดเย็บ อ่ารับตัวละครได้ด้วยอันนี้ อ๋อให้เราไปรับอ๋อนี่อยู่ในส่วนของ อีโวใช่ไหมมันมีชุดระดับกำนานด้วย ชุดระดับกำนานผมมีอยู่อันนึงน่ะใช่ไหมอันนี้อันนี้ผมมีแล้วผมมีอันนึง เท่อยู่นะ skin นี้เท่อยู่นะครับเป็นวงแหวนรูนะครับเท่มาก นะครับ เท่จริงๆนะครับเดี๋ยวไปหน่อยแล้วกันไหนๆได้มาแล้วครับไหนๆได้มาแล้วครับไปหน่อยสักเกมหนึ่งแล้วกัน นะครับไหนๆผมมีแล้วไหนไหนๆผมมีแล้วมีแล้วนายใส่อวดเลยอวดในเกมให้ดูเลยไหนๆผมมีแล้วนะครับมีมีของดีก็อวดหน่อยครับมีของดีอวดหน่อย นี่ครับของดีผมนั่นนี่นะครับ สี่ วี สี่ ไปเลยไม่เป็นไรนี่จัดเต็มครับ นี่ครับเท่ครับผม skin ผมเนี่ยเท่มาก เท่ไหมเท่ไหม เท่ไหมนาย skin นีโวนะวงแหวนรูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็น limited edition ด้วยนะนาย <laughs> ไม่รู้ limited จีนหรือว่า limited อะไรนะแต่ผมว่า limited จีนแหละ นะครับเท่ดีเท่ดีครับเนี่ย นี่ครับอย่างเท่ครับผม ไม่ใช่เท่ธรรมดานะเท่มาก นี่ครับไปแล้วหนึ่งครับ ไปอีกหนึ่งครับหรือเปล่าอ๋ออีกหนึ่งยังยังไม่ไปนะครับยังไม่ไปมีชีวิตอยู่ โอ้วิ่งเร็วขึ้นไหมเนี่ย นี่ครับไปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวแล้วนะครับ เฮ้ยผมว่าเกมมันดูปรับใหม่หรือเปล่ามันดูแบบวิ่งไวขึ้นนะ ใช่ไหมเกมมันอัปเดตใหม่หรือเปล่ามัน patch มาอัปเดต patch ใหม่หรือเปล่าเขาไม่วิ่งไวขึ้นอันนี้ไม่มั่นใจนะครับผมรู้สึกว่ามันไวขึ้น แล้วก็มีการปรับลดราคาอาวุธปืนลงด้วยนะ นะครับนี่ครับราคาปืนมีการปรับลดราคาลงมานะครับ เนี่ยมีเพิ่มความเร็วด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่มความเร็วมี นี่ครับปืนมันลดเหลือแค่พันสี่ร้อยนะ เอ เค นะครับปรับลดราคาแล้วนะครับอัปเดต patch ใหม่มารอบนี้ Free Fire มีการปรับปรุงความเร็วด้วยเหรอมันเนี่ยเห็นไหมมันวิ่งเร็วขึ้น ถูกต้องไหมครับแล้วก็น่าจะมีการปรับ patch ใหม่ ในส่วนของอาวุธปืนที่ลดราคาลงมานะครับบางปืนก็แพงขึ้นไหม อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ แต่ปืนคุณภาพเขามา drop ลงไหมนี่ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาได้เข้ามาดู Free Fire สักเท่าไหร่นะครับวันนี้มีเวลาก็มาหน่อยนะครับเอ้ยนี่ไปแล้วหนึ่งครับ เอาจบเกมไวมากเอา เกมจบไวมากครับนี่อ่าอัปเกรดปืนได้ด้วยนะนี่ มันมีแบบเพิ่มความเร็วให้เราสามารถที่จะเพิ่มได้กับผมไม่เพิ่มนะ เนี่ยอัปเกรดปืนอัปเกรดได้นะครับนี่อัปเกรดไปเวลหนึ่งไปเลยฟาร์มาส นี่ฟาร์มาสผมนะครับ skin ฟาร์มาสผมครับ แต่ก็เป็น skin ฟาร์มาสธรรมดาแหละเพราะว่าฟาร์มาสผมไม่ค่อยใช้เล่น แต่ถามว่ามาใช้เล่นดีไหมก็ใช้เล่นดีนะ ใครชอบก็เอาฟาร์มามาเล่นเกมกันได้เอามาลงเอามาลงเอามาเล่นกันได้นะครับ skin นี่ถือว่าแปดร้อย diamond เองโหนี่คือแบบเมื่อผมสุ่ม diamond royale เลยนะ นิดเดียวเลยออกง่ายนะครับ skin นี้ออกออกง่ายมากไม่ใช่ง่ายธรรมดาง่ายมาก นะครับเพราะสุ่มไม่ไม่ถึงเก้าร้อย diamond ไม่ถึงพันด้วยแหละ นะครับแล้วก็ skin ก็ออร่านะครับเป็นสีเขียวเป็นไฟนีออนสีเขียวไหม ก็น่ารักดีเท่ดีนะครับสายสะสมก็มีครับใครที่เป็นสายสะสม Free Fire เฮ้ย ไอวอไอวอแปด แปดครับ นันไหนก็แปดครับ โอ้มี เอ เค เหมือนผมเลยอ่ะคนเนี้ย คนนี้ใช้ เอ เค นะแน่เขามี เอ เค ครับ แต่ เอ เค มันไม่เท่าไหร่แล้วครับ <laughs> ช่วงนี้ราคามาปรับลดมาเนี่ยเห็นไหมครับราคาปืนให้เวกเตอร์นี่แพงขึ้นมาสองพันสี่เนี่ย กอซ่าอันนี้สการาคาจะพันเจ็ดร้อยไหม มันก็มีปรับขึ้นปรับลงบ้างเนาะมี เอ เค ในที่ชัดเจนว่าลดราคาลงมานะครับ เอ เค เนี่ยราคาลงมาแน่นอนผมชัดเจน อ่ะเปลี่ยนหน่อยแล้วกันเนี่ยผมมีปืนมินิยูแซไอด้วยนะครับนี่มี skin มินิยูแซไอแล้วนะ <laughs> ส่วนนี้ Free Fire ผมอัปเกรดไปอีกอีกขั้นหนึ่งแล้วครับไม่ว่าจะเป็น skin แฟชั่นแล้วก็ skin ปืนนะถึงแม้ว่าเวลาเล่นผมจะมีน้อยลงแต่ว่าก็ยังเล่น Free Fire อยู่นะเพราะ Free Fire มาเป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบว่าสนุกดี นะครับ เวลาเบื่อๆก็เปลี่ยนไปเล่น อาร์ วี ไปเล่นเกมอื่นได้นะครับมันมีหลายเกมมากแหละช่วงนี้เกมมันมีให้เลือกเยอะนะครับมีหลายๆเกมเลยที่เราสามารถเล่นได้นอกจาก Free Fire มี อาร์ วี นะครับยังมี Speed Drifter ในเกมในค่าย Garena มีเยอะมากที่สามารถเล่นได้นะครับ จบเกมครับผมคิวไปหนึ่งคิวสอง นะนี่ตอนนี้อยู่โกหนึ่งแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมผมจัดการไปสอนนะครับ เราได้บูย่าอยู่อันดับที่สามของทีม หรอ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะนะครับผมก็เป็นว่าค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ